สื่อข่าวดังเผย ลิเวอร์พูล ถกรูเบน อโมริม ผ่านฉลุย เหลือคุย เรื่องสัญญา กับสปอร์ติ้งลิสบอน ให้เหมาะสม เท่านั้น ในขณะที่เจ้าตัว พร้อมคุมทัพ หงส์แดง จนถึงปี 2027 ข่าวเรื่อง รูเบน อโมริม ที่ตกลง ด้วยวาจา เบื้องต้น กับลิเวอร์พูล เพื่อมารับตำแหน่ง ผู้จัดการทีม ในฤดูกาลหน้านั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจสำหรับทั้งสโมสร และกุนซือเอง อโมริม ที่มีชื่อเสียง ในฐานะกุนซือที่สามารถนำพาสปอร์ติ้งลิสบอนไปสู่ความสำเร็จ นับเป็นตัวเลือกที่น่าตื่นเต้นสำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาการเริ่มต้นใหม่ หลังจากยุคของ jurgen klopp ที่ยาวนานและประสบความสำเร็จ การที่อโมริม พร้อมเซ็นสัญญาจนถึงปี 2027 แสดงถึงความมุ่งมั่นและความมั่นใจของทั้งสโมสรและตัวเขาเองในโปรเจกต์นี้ แม้ว่าการเจรจากับสปอร์ติ้งจะยังไม่เสร็จสิ้น แต่การมีการพูดคุยและตกลงในหลักการเบื้องต้นเป็นสัญญาณที่ดีว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในการเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า